สวัสดีครับ คลิปนี้ยังอยู่กับเสียง AI เช่นเคยนะครับ แต่อาจจะฟังไม่รู้เรื่องกันบ้างขออภัยไว้ณที่นี้ ถึงรอบอัปเดตเกนชินเช่นเคยนะครับ ผมก็มาอัปเดต spoil เนื้อเรื่องเกนชินในบทที่ 5-6 หรือ Luna 3 เนื้อหาอาจจะยาวแต่ก็ข้อมูลไม่ได้เยอะอะไรมากนัก สามารถเลือกดูได้ครับ เนื้อเรื่องในบทที่ 5 ก็จะเริ่มหลังจากการต่อสู้กับรีเน่ทำให้พวกนักเดินทาง และโคลัมเบียน่าพยายามพักผ่อนกับการต่อสู้ที่ผ่านมา และเตรียมงานอำลาให้กับโคลัมเบียน่าที่เธอเลือกที่จะจากไปจากทีเวิร์ด โดยเราจะไปพบกับคนหลายกลุ่มที่เป็นเพื่อนเราสลับกันไปมาเล่าเรื่องระหว่างกันโดยหลักๆ คือพวกนักเดินทางจะวุ่นเรื่องการเตรียมงาน และพวกอเบโด และดูลินจะวุ่นเรื่องของเงามายา หรืออธิบายง่ายๆสั้นๆ มันคือความทรงจำในอดีตของโลก หรือประวัติศาสตร์ของโลก ที่บันทึกผ่านต้นอิมิงซุง ที่มีนาฮิดะดูแลนั้นเอง โดยพลังดวงจันทร์ทั้งสามมีผลทำให้เขตแดนของโลก มีความปั่นป่วนจากพลังดวงจันทร์ที่มารวมตัวกัน พลังดวงจันทร์ก็คือหนึ่งในพลังปฐมภูมิของธาตุแสง และเป็นพลังเกือบจะสูงสุดในทีเวิร์ดเพราะธาตุทั้งเจ็ดอยู่ใต้พลังธาตุแสงครับ เมื่อดวงจันทร์ทั้งสามมารวมกันมันเลยทำให้พลังในน็อกไคไม่ปกติจนเห็นอะไรแปลกๆ รวมถึงยานอวกาศนักเดินทาง ที่ไม่มีอะไรไปมากกว่าแค่ประวัติศาสตร์ในการดำรงอยู่ที่มันเคยอยู่ในน็อตไค ระหว่างที่เราเตรียมงานเราก็จะหาคำตอบเรื่องของเงามายา ซึ่งก็ไม่มีอะไรนอกจากที่ผมอธิบายไปว่ามันเป็นแค่ภาพในอดีตเท่านั้น ทำให้เราได้ข้อสรุปและคิดที่จะไปชวนโคลัมเบียหน้ามางานอำลาของเธอ เมื่อเราไปถึงที่พักของเธอก็ไม่อยู่แล้ว เริ่มทำให้นักเดินทางสงสัย และเริ่มหาคำตอบ และได้พบกับเลามาเธอ ก็จะพูดคุยว่าเธอไม่ได้พบกระแสพลังของโคลัมเบียหน้าเธอ ก็เลยสงสัยเป็นอย่างมากว่าเกิดอะไรขึ้นทำให้พวกเขาพยายามหาคำตอบว่าโคลัมเบียน่าหายไปไหน ระหว่างทางที่กลับเข้าเมืองเธอได้พบอลิสตัวจริง หลังจากที่ได้พบกันเพียงแค่เสียงพูดมา โดยตลอดเธอจะเล่าเรื่องต่างๆเกี่ยวกับโคลัมเบียนาที่เธอนั้นหมดพลัง และดำรงร่างกายเอาไว้ไม่ไหว เพราะพลังของเธอที่หมดไปกับตอนสู้รีเน่ และพร้อมพยายามบอกใบ้เรื่องต่างๆ ให้กับนักเดินทางฟังว่าวิธีการแก้ไขทำยังไง โดยที่พลังที่หายไปของโคลัมเบียนาเกิดจากการที่ตัวเธอเองไม่ยอมรับชื่อใด ๆ เลยทำให้ไม่มีตัวตนในประวัติศาสตร์พอที่จะดำรงอยู่ได้ พร้อมกับเธออธิบายถึงหน้าที่ในการดูแลเขตแดน หรืออธิบายง่ายๆมันก็คือชั้นบรรยากาศโลก ที่ไม่ให้พลังอบิสหลุดรอดเข้ามาในโลกนี้ เพื่อทำลายโลกได้นั้นเอง และการจุติใหม่ของดวงจันทร์ทั้งสามทำให้เขตแดนของโลกนั้น มีปัญหามากขึ้นจนอาจจะทำให้มันพังทลายได้ โดยอลิสเธอก็จะแยกจากเราไป โดยไม่ให้เราไปหาคำตอบกับนิโคล หรือแม่มดเอ็นนั้นเอง โดยภาพก็จะตัดมายังโคลัมเบียนาที่พลังของเธออ่อนมากจนทำให้เธอกลายเป็นเพียงวิญญาณในโลกเท่านั้น ระหว่างนี้เธอได้พยายามออกไปสังเกตสิ่งต่างๆ รอบตัว และได้พบเธออะไรหลาย ๆ อย่างมากขึ้นจนเธอ ได้พบกับนักเดินทางในเมือง และพบว่านักเดินทางพยายามหาทางช่วยเหลือเธออยู่เธอเลยติดตามนักเดินทางไปต่อ พวกเขาจะไปพบนิโคลที่เป็นแม่มดเหมือนกับอลิส เพื่อที่จะให้มาตามหาชื่อแท้จริงของโคลัมเบียนา นิโคลก็คือนักวิชาการ และยังเป็นซีรีส์ที่เป็นผู้สวรรค์ดั้งเดิมที่ยังมีร่างกายสมบูรณ์ คือไม่สูญเสียกายหยาบแบบซีรีส์ทั่วไป หรือเทพราตรีเธอ ยังมีพลังในการสื่อสารแบบดั้งเดิมคือเทเลพาธี ที่ไม่ต้องพูดก็สามารถส่งข้อความมายังผู้ฟังได้แบบเทพราตรีในแนกลานนั้นเอง เธอก็จะเล่าเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับดวงจันทร์พร้อมอาสาที่พยายามหาข้อมูลในการเข้าไปหาประตูที่ไปสู่ดวงจันทร์ตามคำแนะนำของอลิส ที่แนะนำว่าหากจะให้โคลัมเบียน่าไปยังดวงจันทร์ ก็ต้องมีประตูที่นำเธอไปสู่ดวงจันทร์ ทำให้พวกนักเดินทางกลับมายังเมือง เพื่อพบกับดูลิน และอเบโด พร้อมกับสมหมวก หรือชื่อเดิมคือสกาลมุตที่ได้มายังน็อกไคแล้วเช่นกัน พวกเขาก็จะพูดคุยเพื่อแบ่งหน้าที่ และทำให้พวกเขาตัดสินใจ ที่จะไปพบอเล็กชิโน และชานโดรนเพื่อหาข้อมูลของโคลัมเบียน่าเพิ่ม ก็จะเป็นบทพูดคุยที่พวกเธอจำสมหมวกไม่ได้ทั้งที่เคยเป็นพวกเดียวกันมาก่อน เพราะสมหมวกเข้าไปแก้ไขประวัติศาสตร์แล้วนั่นเองครับ แต่บทสนทนาก็จบลง โดยไม่มีใครรู้อยู่ดีว่าชื่อจริงโคลัมเบียนาชื่ออะไรระหว่างที่เราไปไหนมาไหนโคลัมเบียนาก็จะตามเราไปเกือบทุกที ภาพก็จะตัดมาที่ดูลินและอเบโด และสมหมวกที่พยายามทดสอบเกี่ยวกับภาพมายาที่มันแปลกๆในช่วงนี้ พวกเขาจะพยายามหาทางแก้ไขภาพมายาพวกนี้ ทำให้รู้ว่าพวกเราแก้ไขมันเท่าไหร่จุดจบก็เหมือนเดิม ทำได้แค่เพียงยืดเวลาออกไปเท่านั้น หรือเปลี่ยนแปลงปัจจุบัน แต่จุดจบก็จบอีกแบบหรือจบอยู่ดี ทำให้พวกเขานั้นพยายามเรียนรู้ในการแก้ไขประวัติศาสตร์ในอดีตกับภาพมายาอยู่นั้นเองระหว่างนั้นดูลิน ก็จะถามถึงเรื่องในอดีตของสมหมวก ซึ่งเขาก็จะเล่าให้ฟังแบบคร่าวๆ ทำให้พวกเขาก็ไม่ต่างอะไรจากแอนคาเตอร์ปิล่าและเซนมัวในเนเซอร์คัตออโดที่ทุกคนมีร่างกายไม่ใช่มนุษย์ที่แท้จริงที่เกิดขึ้นจากพลังการโคลนนิ่ง หรือแบ่งเซลล์แบบอเบโด มาจากหุ่นยนต์แบบสมหมวก และมาจากพลังอาบิสแบบดูลิน พวกเขาทั้งสามนั้นมีความฝันอันยิ่งใหญ่ที่ต้องการต่างกันคือสร้างอนาคต โดยอเบโดแก้ไขปัจจุบัน โดยสกาลมุต และทำลายอดีตโดยดูลิน ทำให้บทที่ 5 ก็จบลงไปเอาไว้เพียงเท่านี้ ก็จะไปการปูเนื้อหาไปยังในบทที่ 6 และ Luna 4 แน่นอนครับส่วนคลิปนี้ ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ